สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราว่าเราจะทำเมนู อบไก่เหนียวใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ อบไก่เหนียวใส่วุ้นเส้น น้ำคลุกคลิกจังไว้ค่ะ เพราะว่าไก่ซุปเปอร์หุ่นอันนี้มันเป็นไก่เหนียวเนาะค่ะพี่น้อง มันต้องใส่หม้อแรงดันค่ะคันใส่หม้อธรรมดานี่เหนียว ต้องต้องต้มโดนๆเอ้ยต้องอัน อบโดนๆว่าซั่นเถาะสิเอาไปต้มไปแกงไปหยังก็ต้องใส่หม้อแรงดันค่ะ หรือว่าใส่หม้อธรรมดามันก็ต้องใส่เวลาดันเวลานานเนาะค่ะนี่ ไก่เหนียวซุปเปอร์หุ่นนี่ค่ะอ่ามันสิคือไก่บ้านบ้านเฮานะจ้ะเนื้อมันสิซึคือไก่บ้านบ้านเฮาบ่คือไก่พันธุ์เด้พี่น้องนี่ล่ะนี่สิมักเอามาเฮ็ดกินประจำเนาะค่ะนี่ ซุปเปอร์หุ่นนี่ซุปเปอร์หุ่นนี่ มันจะเหมือนไก่บ้านบ้านเราเราทำกับข้าวอร่อยค่ะ แต่ว่ามันเหนียวนะคะ เราต้องใช้เวลานาน ถ้าไม่มีหม้อแรงดันก็ใช้เป็นหม้อธรรมดา แต่ว่าต้องต้องอบนานหน่อยหรือว่าต้มนานหน่อยนะคะ แล้วแต่เมนูค่ะ แต่ว่าเอาไปปิ้งไปปิ้งเตาถ่านนี่สิแซ่บเด้อพี่น้องมักมักเราปิ้งเตาถ่านมันสิจะคือไก่บ้านบ้านเฮาเลยค่ะมื้อนี้เฮาอันก็เลยสิว่าสิ อบ อบใส่หม้อแรงดันเนาะค่ะ อบใส่ วุ้นเส้น ไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องเนาะค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาออกจากช่องฟิตมาแล้วค่ะเดี๋ยวไปสับไก่ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ไก่เฮาก็สับเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ไปตำเครื่องกันค่ะบัดนี้ เครื่องเราตำใส่ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ข่าตะไคร้พริกแห้งกระเทียมหนึ่งกีบเนาะค่ะเดี๋ยวสิโขลกให้เข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง โขลกให้ละเอียดเข้ากันจะค่อยไปคนใส่กับไก่ค่ะ นี่ตะขาด สามเกลือสี่เกลือนี่ บ่หอมบ่นัวเด้ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนเมนูกินไปค่ะจะบ่เบื่อกับข้าวเนาะค่ะ ต้มแน่แกงแน่ผัดแน่ทอดแน่ จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะค่ะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศก็ได้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคอมเมนต์กดไลค์ ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องถ้ามักคลิปเฮาค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปไหนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะทุกๆท่าน ลืมรากผักชีค่ะพี่น้องมาหั่นลูกเมน มาหั่นลงไปลูกรากผักชีเนาะค่ะ รากผักชีไทยค่ะแล้วก็กาดมันเนาะค่ะตำลงไปให้หอมๆค่ะ กาดนี่ก็ตำลงเพื่อความหอมเนาะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะบัดนี้ ไก่ใส่หม้อเลยจ้ะพี่น้อง วุ้นเส้นเขาจะไปใส่ทีหลังเลยค่ะพี่น้องวุ้นเส้นนี่เราใส่ทีหลังตอนไก่สุกนะคะ ทำกินอยู่ต่างแดนเมนู บ้านๆค่ะพี่น้องอันนี้พริกที่เขาตำไปเนาะค่ะเครื่องพริกแกง นี่ใส่ลงไปค่ะ โอ้ยบางหันข่อยตำพริกนะพริกกระเด็นเข้าตาข่อย เอ้ยมาสั่งเน่แต่ไม่ได้ตำพริกนี่ นี่ คนให้เข้ากันเครื่อง จะได้หอมๆปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องก็รสดีขาดไม่ได้นะจ๊ะ รสดีนิดหน่อยช้อนชา ผงชูผงนัวผงชูสองช้อนชา เกลือหนึ่งช้อนชา เขากะเอาขั้นจางเขาจะไปเติมตอนใกล้สุกกันเลยค่ะซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ค่ะ เพิ่มความนัวความหอมเนาะค่ะซีอิ๊วขาว เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็ถ่วมไก่นี่เนาะค่ะแล้วก็ปิดฝานี่ค่ะนี่โอเคถ้าน้ำแห้งเขาจะค่อยถ้าน้ำแห้งเวลาไก่สุกเราค่อย เติมอีกเนาะค่ะ นี่ ถ้าน้ำแห้งตอนไก่สุกเขาจะเคยเติมเนาะค่ะ เติมแล้วก็ใส่วุ้นเส้นก็แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องซอยใบหอมใส่ไผ่อีตูใส่กระเสียบค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ ใส่น้ำประมาณนี้เนาะค่ะคลุกคลิกก็เจาะเล็กน้อย ปิดฝาค่ะมาดิสิอบเลยนะคะบัดนี้ สัก นี่ ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้านาทีเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเขามีอันหม้อแรงดันอบใส่หม้อแรงดันนะจ๊ะแต่ถ้าพี่น้องท่านใดบ่มีหม้อแรงดันหม้อธรรมดาก็อบได้คือกันค่ะก็สิใส่อยู่ประใส่เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงพุ่นละค่ะเพราะว่าไก่เหนียวเนาะค่ะแต่หม้อแรงดันนี้ประมาณสี่สิบห้านาทีก็เปื่อยกับเนื้อก็เนื้อไก่ก็โอเคแล้วนะคะพี่น้องถามมาเบิ่งตอนสุกกันเลยค่ะ โอ้ยแต่แซ่บขนาดกับพี่น้องนะเบิ่งพุ่นละ อืม เห็นเนาะค่ะ บัดนี้สิเปิดเตาเปิดเตาให้น้ำเดือดจักหน่อยจะค่อยใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะพี่น้องสิบ่ปิดฝาเด้อค่ะสิบ่ปิดฝาแบบอบเนาะค่ะ เปิดเตาแบบธรรมดานะคะให้น้ำเดือดจักหน่อยเขาใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ โยนใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมเนาะค่ะ วุ้นเส้นยี่ห้อใดก็ได้เด้อค่ะพี่น้องตามความชอบค่ะแต่ว่าอันยี่ห้อตามมะกรูดนี่มันเส้นมันสิแซ่บไหมคะพี่น้อง ตามความชอบของพี่น้องเนาะพี่น้องสิใส่เส้นแบบไหนก็แล้วแต่เนาะค่ะวุ้นเส้นค่ะนี่มันสิเป็นมัดเป็นมัดมัดละถ้วยมัดละถ้วยจังซี่เนาะค่ะ เพราะว่านี่เวลาเราอยากกินใส่วุ้นเส้นปุ๊บเราก็ใส่มัดหนึ่งเนาะค่ะก็สิใส่หลายไปเลยเดี๋ยววุ้นเส้นอื่นเนาะค่ะแบบวุ้นเส้นนี่บ่ต้องเอาไปแช่น้ำเด้อพี่น้องใส่แบบนี้ลงไปเลยค่ะมันสิมันสิแซ่บไหมค่ะบ่คือกับแช่น้ำไหมค่ะถ้าเราไปแช่น้ำเนี่ยมันสิมันสิอืดมันสิเปื่อยไหมค่ะถ้าเราใส่สินี่ เพราะน้ำร้อนที่เขาโยนลงไปนี่มัดนึงเขาสิกินแรงนี่เนาะค่ะแต่ว่าเขาสิกินมื้ออื่นเขาก็ ใส่อีกเป็นมัดนึงสินะคะพี่น้องบ่ได้ใส่เทียเดียวเบิดค่ะเพราะว่ามันสิเทให้เส้นอืดเส้นอืดแล้วมันสิบ่แซ่บเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะสูตรข่อยกินเนาะค่ะ สูตรข่อยเฮ็ดกินก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่รอให้น้ำเดือดแล้วเขาจะค่อยโยนนี่มัดนี่ลงไปคันมื้ออื่นเขาเลิกงานมาปุ๊บเขาก็สิมัดนี่เบิดกินกับลูกกับเต้าแล้วเขาก็สิโยนอีกมัดนึงลงไปใส่ผักลงไปสินะคะบ่ได้แบบใส่เบิดทีเดียวเพราะว่ามันเสียได้วุ้นเส้นอืดเนาะค่ะแล้ววุ้นเส้นบ่ต้องไปแช่น้ำเด้อค่ะพี่น้องใส่แบบนี้ลงไปเลยค่ะมันสิแซ่บมันสิใสเหนียวนุ่มดีค่ะ น้ำเดือดจักหน่อยใส่วุ้นเส้นลงไปมัดหนึ่งค่ะ อันนี้สูตรกินแซ่บนัวครัวแท็กซี่ในเยอรมันเฮ็ดกินเนาะค่ะพี่น้องร้อยวุ้นเส้นสุกก็ตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ก็ใส่ผักเนื้อไก่เนื้อไก่เหนียวเขาก็นี่กำลังพอดีพอดีสิบ่เอาเปื่อยคักเนาะค่ะ คันแบบว่าบ่มีแขวยำหรือว่าพี่น้องท่านไหนแบบเอาเปื่อยๆเขาก็ อบโดนนิดจักหน่อยเนาะค่ะนี่นี่เห็นบ่ค่ะ คันใส่วุ้นเส้นไปเทียเดียวหลายๆเลยมันก็สิอืดเนาะค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะกินกับข้าวเหนียวปั้นคุยกับวุ้นเส้นเนาะค่ะนี่ ลูกเต้าก็กินน้ำใดก็บ่เผ็ดปานใดกินเล่นก็กินน้ำใดแต่ว่าสามีเราบ่กินหรอกค่ะพี่น้อง แกกินบ่เป็นเนาะค่ะแล้วก็เราบ่มักไก่เหนียวค่ะพี่น้องเรามักไก่พันธุ์ สามีข่อยก็ได้พ่อใหญ่ข่อยก็ได้ นี่ข่อยก็สิมักเอาวุ้นเส้นประมาณส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องนี่ออกใสๆจักหน่อยค่ะมันสิแซ่บค่ะนี่ นี่เฮาสิบ่เอาเปื่อยจนแบบว่าเส้นอืดเกินไปเนาะค่ะสิส่ำนี้แล้วก็สิพอแล้วค่ะปิดเตาเลยค่ะบัดนี้ ใส่ผักค่ะ ต้นหอมผักนางตูคือเก่าค่ะปรุงน้ำกับบ่ทันผักนางตูก็ได้มักกินหลาย โยนลงไปค่ะ อกไก่ใส่วุ้นเส้นน้ำเอาเจาะเนาะค่ะ หอมเสิร์ฟค่ะหอมทะลุจอมาค่ะจะแซ่บเนาะค่ะ นี่วุ้นเส้นเนาะก็สิเอาแบบนี้เนาะค่ะว่าข่อยมักกินแบบแบบนี้วุ้นเส้นใสๆบ่ค่อยมักกินแบบวุ้นเส้นอืดเนาะค่ะโอ้ยได้กินหอมผักนางตูใบหอมลงไปนี่คักขนาดค่ะมามาค่ะกินนำกันค่ะเชิญพี่น้องทุกท่าน เนาะค่ะ พี่น้องคนติดตามใหม่และเก่าเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจนำด้วยค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่เยอรมันค่ะ ว่าสิบ่กินข้าวว่าไหนก็ได้กินหอมเป็นไหนก็
เออบ่ไหวแม่
แม่เราไปบ่กินข้าวแลงแล้วพยานอ้วนมาติเพราะจะได้กินนั่นอบไก่ใส่บุญเส้น มาไหนก็
เออบ่ไหว
นัวบ่แซ่บบ่
แซ่บ
นัวค่ะขนาด เอาฝากกดไลค์กดแชร์ป้าๆนาๆหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
นะคะสุด
นะคะ
โอเคค่ะ
มาไปกินนำกันค่ะพี่น้องนี่จ้าเรียบร้อยแล้วจ้า ไก่เหนียวอบวุ้นเส้นเนาะค่ะอุ้ยเครื่องถึงนัวขนาดจ้ะ วุ้นเส้นเนาะ ไก่เหนียวไก่ชุบปนหุ้นเนาะค่ะ อบวุ้นเส้น น้ำอเจาะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้องมาค่ะกินข้าวนำกันค่ะ อืม ไก่เหนียวอบวุ้นเส้นน้ำคลุกคลิกเนาะค่ะ เส้นเขาก็เอาประมาณนี้บ่เอาเปื่อยครับ อืมนัว อุณหภูมิลด จากร้อนมาหลายมื้อมื้อนี้เป็นสีเย็นๆจักหน่อย นัวดีดิ นัวดีขนาดพี่น้องเลยอืม พี่น้องท่านใดสะดวกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดดูเด้อค่ะพี่น้อง คอมัน ถ้าวุ้นเส้นมันเปื่อยหลานก็บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้องเอาพอดีส่ำนี้ล่ะแล้วแต่ผู้มักค่ะ บางคนเพิ่นก็มักเส้นเปื่อยๆ ข้าวเหนียวคุยด้วย อืม ส่วนอีกแล้วครับ ที่เหลือนี่เฮาสิอุ่นกินต่อยามมื้อเว้นเนาะค่ะ พี่น้องสิเห็นว่าตักมาหลายกินบ่เบิดบ่แม่นเลยค่ะเขาตักใส่จานแล้วก็ไปอุ่นไมโครเวฟกินตอนเที่ยงคือเก่านะจ๊ะ กินได้ซ้ำอิ่มพี่น้อง เดี๋ยวตอนเที่ยงก็สิอุ่นไมโครเวฟกินต่อเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเมนู ไก่เหนียวอบวุ้นเส้นเนาะค่ะแซ่บๆเครื่องถึงค่ะแซ่บหอมนัว ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามาคอมเมนต์เขามากดไลค์กดติดตามเฮาเนาะค่ะฝากทุกคนเป็นกำลังใจนำด้วยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ